สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนในคลาสการงานอาชีพ 1 เนาะก็สวัสดีนะครับคุณครูชื่อครูพัฒพงษ์พรหมชัยทำหน้าที่เป็นครูผู้สอน วิชาการงานอาชีพ 1 ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะพูดถึง เรื่องของงานช่างเป็นหลัก เพราะฉะนั้นบทที่1เนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นแนวคิด เป็นที่มาที่ไปเป็นหลักการและเหตุผลว่าจริงๆแล้วงานช่างมันมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไง บทที่1เนี่ยเราจะพูดเรื่องของงานช่างกับการดำรงชีวิตนะครับ เราจะพูดอะไรบ้าง 1 เราจะพูดถึงเรื่องของความหมายและความสำคัญของงานช่าง 2 เราจะพูดถึงประเภทของงานช่างครับ อันดับที่3จะเป็นลักษณะของงานช่าง 4 เป็นหลักการจัดการงานช่าง แล้วก็ ขั้นตอนที่5ก็เป็นการประเมินงานช่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาเริ่มต้นกับความหมายและความสำคัญของงานช่างกันก่อนนะครับ วันนี้ครูจะแนะนำคำ3คำนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันมีความ ถ้าเรา มองดูเผินๆเนี่ยอาจจะเป็นคำที่มีลักษณะคล้ายๆเดียวกัน แต่ว่าจริงๆแล้วความหมายของคำเหล่านี้มันมีความหมายที่จำแนกจำเพาะเจาะจงออกไป คำแรกก็คือคำว่าช่างครับ คำที่2งานช่าง คำที่3งานช่างพื้นฐาน 3คำนี้ฟังไปฟังมาก็ดูจะคล้ายๆกัน แต่ว่าความหมายต่างกันนะครับ คำว่าช่างหมายความว่าบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีหรือศิลปะในการปฏิบัติงาน เฉพาะด้านด้วยความเชี่ยวชาญนี้เราเรียกว่าช่าง นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าช่างจะพูดถึงเรื่องของบุคคล แต่ถ้ามีคำว่างานมาต่อด้านท้ายคำว่างานช่าง ครับงานช่างคือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของช่าง ที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน เช่น งานช่างไฟฟ้า งานช่างก่อสร้าง ถ้ามีคำว่างานเนี่ยคือผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของช่างนั่นเอง เนาะ ต่อมาคำที่3คำว่างานช่างพื้นฐาน ก็จะมีคำว่าพื้นฐานมาต่อท้ายคำว่างานช่างอีกทีหนึ่ง หมายความว่า มันก็คือเป็นผลที่เกิดขึ้นจากช่างเหมือนกัน แต่งานช่างพื้นฐานเนี่ยจะจำเพาะเจาะจงเจาะลึกเฉพาะงานที่ทุกคนสามารถปฏิบัติ ได้ด้วยตนเอง อาจจะไม่ใช่ช่างก็ได้ อาจจะเป็นช่างที่ไม่มีความชำนาญมากก็ได้ แต่ทุกคนสามารถทำได้เช่นการซ่อมแซม สิ่งของต่างๆเป็นงานเล็กๆน้อยๆการซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องใช้ภายในบ้านการทาสีบ้านก็เรียกว่าเป็นงานช่างพื้นฐานใช่ไหม เพราะใครก็ทาสีได้ใครก็ทาสีบ้านได้ทั้งหมดแหละแต่ว่าสวยไม่สวยนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ พอนึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่าช่างกับงานช่างแล้วก็งานช่างพื้นฐานเนี่ยมีความหมายหรือมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไป นะครับอันนี้ฝากไปด้วยเนาะออกสอบบ่อยมากนะครับแต่ก็ยังมีนักเรียนตอบผิดอยู่ เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากจำไว้หน่อยเนาะคำว่าช่างงานช่างแล้วก็งานช่างพื้นฐานนะครับ ประเภทของงานช่างในที่นี้นะครับครูจะยกตัวอย่างประเภทของงานช่างพื้นฐานออกเป็น5แบบด้วยกันนะครับก็คือช่างไฟฟ้าช่างก่อสร้าง ช่างโลหะช่างยนต์แล้วก็ช่างเขียนแบบนะครับ เรามาดูช่างแรกกันก่อนช่างไฟฟ้าแน่นอนครับเมื่อเป็นช่างไฟฟ้าก็ต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญความชำนาญเกี่ยวกับงานด้านไฟฟ้าใช่ไหม ต้องรู้จักการใช้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยสามารถใช้เครื่องมือในการแก้ไขงานทางด้านไฟฟ้าได้เช่นการติดตั้งระบบไฟฟ้าการติดตั้ง อุปกรณ์เครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าต่างๆอันนี้เราเรียกช่างไฟฟ้านะครับ ต่อมาช่างที่2ก็คือช่างก่อสร้างช่างก่อสร้างเนี่ยถือว่าเป็นช่างที่ มีความเก่าแก่โดยอดีต ใช่ไหมคนสมัยโบราณเนี่ยนะครับถ้าเป็นช่างก็จะเริ่มต้นจากการเป็นช่างก่อสร้างคนในสมัยยุคดึกดำบรรพ์เขาก็จะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นช่างก่อสร้างก็จะรวมถึงช่างไม้ ช่างผนังช่างฝ้าช่างปูนช่างสีทุกอย่างให้นักเรียนมองภาพบ้านหลังนึงครับ เนาะในการสร้างบ้านหลังนึงเนี่ยต้องใช้ช่างก่อสร้างที่มีความชำนาญหลากหลายกันออกไป ช่างก่อสร้างไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งในทุกๆอย่างนะครับนักเรียน ช่างก่อสร้างบางคนเก่งงานกระเบื้องเก่งงานพื้นเก่งงานหลังคาเก่งงานโครงสร้างอะไรพวกนี้ครับอันนี้เราเรียกว่าช่างก่อสร้างทั้งหมดช่างปูนเห็นไหม อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับเราเรียกว่าช่างก่อสร้างทั้งหมด ช่างที่3เป็นช่างโลหะก็คือเป็นช่างที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับงานทางด้านโลหะ งานโลหะสำคัญต่ออุตสาหกรรมสำคัญต่อประเทศ กรรมวิธีที่เกี่ยวข้องและ เราพอจะนึกภาพออกง่ายที่สุดก็คืองานเชื่อมใช่ไหม เราเชื่อมโลหะนี่เขาเรียกว่างานโลหะเหมือนกัน นะครับแต่ว่างานโลหะ มันมีได้หลายแบบทั้งโลหะ ที่มันเป็นโลหะแผ่นเป็นโลหะที่มันเป็นโลหะ ลักษณะของเป็นรูปร่างอันนี้ก็เป็นแรงงานโลหะเหมือนกันกัดกลึงใส ทุกอย่างก็เกี่ยวข้องกับโลหะหมดเลยอันนี้เราเรียกว่าช่างโลหะ นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นอีกช่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเหมือนกันนะครับก็คือช่างยนต์ใช่ไหมช่างยนต์ก็เป็นช่างที่มีความรู้ความสามารถความชำนาญเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกต่างๆนะครับระบบ ลูกสูบลูกชักเครื่องยนต์ ที่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นช่างยนต์ รถยนต์เครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้า อะไรก็ตามที่มีมอเตอร์หรือมีการใช้พลังงานเปลี่ยนจากมีการใช้พลังงานกล เราเรียกว่าช่างยนต์ทั้งหมด นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับช่างที่ยกตัวอย่างมาก็คือเป็นงานช่างที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนแบบ งานเขียนแบบเนี่ยถือว่าเป็นงานพื้นฐานของทุกๆช่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างก่อสร้างช่างโลหะช่างยนต์ต่างๆเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากงานเขียนแบบก่อน คนที่เรียนช่างเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการเขียนแบบ ก่อนเสมอเพราะมันถือว่าเป็นพื้นฐานของนักเรียนช่างทุกคนที่จะต้องเรียนรู้จะต้องเข้าใจการมองภาพการเขียนแบบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นงานเขียนแบบจึงมีความสำคัญมากๆนะครับ ในงานช่างตรงนี้เนาะ มี5อย่าง ต่อมาลักษณะของงานช่างเราสามารถแบ่งออกได้เป็น4ลักษณะด้วยกันครับอันแรกเราเรียกว่าการบำรุงรักษา เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ การบำรุงรักษาไม่ใช่การซ่อมแซมนะครับ การบำรุงรักษาเนี่ยความหมายของมันคืออุปกรณ์เครื่องมือต่างๆมันยังไม่เสีย ใช่ไหมการบำรุงรักษาคือการทำให้ เครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มีอายุการใช้งานที่ นานขึ้น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่น การหยดน้ำมัน จระบีลงใน เครื่องจักรเพื่อให้เครื่องจักรมัน หมุนได้เร็วขึ้นหมุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ เนาะแต่ว่าอันที่2เนี่ยเป็นการซ่อมแซมการซ่อมแซมคือวัสดุหรือสิ่งของเหล่านั้นมันเสียไปแล้วเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษากับการซ่อมแซมแตกต่างกันนะครับ เนาะอันที่2เรียกว่าซ่อมแซมคือสิ่งของเหล่านั้นมันเสียไปแล้วแล้วเราก็นำมันมาซ่อมแซมทำให้มันกลับมามีสภาพการทำงานที่มันดีขึ้น ต่อมาลักษณะงานช่างประเภทที่3เราเรียกว่างานติดตั้งหรืองานประกอบครับ ก็เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาใหม่ ใช่ไหม หรือว่าการประกอบสิ่งของต่างๆขึ้นมาใหม่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในลักษณะของงานช่างเช่นเดียวกันและสุดท้ายครับลักษณะของงานช่างประเภทสุดท้ายเรียกว่างานผลิตงานผลิตคือการสร้าง ขึ้นมาใหม่ นะครับการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่มีตัวตนจนมาถึงเป็นรูปเป็นร่างนี่เราเรียกว่าการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของงานช่างจำไว้นะครับมี4แบบเนาะการบำรุงรักษาการซ่อมแซมการติดตั้งแล้วก็การผลิต นะครับอันนี้ก็ออกสอบบ่อยๆเหมือนกันนะ ฝากจำไว้ด้วยนะครับเนาะ ต่อมาหลักการทำงาน หลักการจัดการงานช่างนะครับ หลักการจัดการทั่วไปนะครับ เป็นการกำกับดูแลควบคุมการสั่งงานให้งานตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ จนถึง งานที่เราทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ย ต้อง ประสบความสำเร็จทั้งในรูปของประสิทธิภาพประสิทธิผล แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วย การทำงานช่างครับ เป็นการทำงานที่มีความเสี่ยง ทำงานกับความอันตราย เครื่องมือในงานช่างต่างๆเนี่ยมันมีความคม มันมีความแหลมคมอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการทำงานช่างทุกอย่างต้อง สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พร้อมกับ สวัสดิภาพของผู้ปฏิบัติงานก็ต้องปลอดภัยด้วย นะครับ ก็จะมีการ วางแผน การมอบหมายงาน การควบคุม แล้วก็การประเมินผล นะครับ การวางแผนคืออะไร ก็คือการเป็นสิ่งเริ่มต้นที่เราจะต้องปฏิบัติการช่าง คือเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะทำอะไร 1 2 3 4 ใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ๆมาเนี่ยไม่มีแผนการไม่มีอะไรเลย แล้วมาปฏิบัติงานเนี่ย งานมันก็อาจจะสำเร็จนะ แต่อาจจะสำเร็จได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากคือการวางแผน วางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นวางแผนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำอะไรต่อครับ ก็ต้องมอบหมายงานใช่ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องให้ใครทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 ใครรับผิดชอบงานส่วนไหน ก็ต้องมอบหมายงานนะครับ แล้วก็เราเองเนี่ยเป็นผู้วางแผนด้วย ก็ต้องเป็นผู้ควบคุมด้วย ในลักษณะของงานที่มันมีสเกลที่มันใหญ่ มันต้องใช้คนหลากหลายคนเข้ามาช่วยกันทำ เราก็ต้องทำการควบคุมคนเหล่านั้นให้ทำงาน ไปตามแผนที่เราวางไว้ เนาะ สุดท้ายครับ เมื่องานสำเร็จเนี่ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับการประเมินผลเนาะว่า ผลที่เราทำมาเนี่ย มันสอดคล้องกับแผนที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า นะครับ การประเมินผลก็แบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือการประเมินผลจากกระบวนการทำงานว่าทำกระบวนการทำงานแล้ว เป็นไปตามแผนไหม กับผลที่ออกมาเนี่ย มันเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูทั้ง2แบบเนาะว่า ทำหรือว่าปฏิบัติงานเนี่ย ตามแผนหรือเปล่า แล้วก็ผลที่ออกมาเป็นไปตามแผนหรือไม่ นะครับ การประเมินผลทางการทำงานก็มีอะไรบ้างนะครับ ช่างทุกประเภทนะครับ ก็ต้องมีเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนอย่างเคร่งครัด ความปลอดภัยก็สำคัญเนาะ การลัดขั้นตอนอาจทำให้เกิด ความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าคนมันไม่ทำไปตามแผนเนี่ย บางคนอาจจะ คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว คิดว่าตัวเองมีความชำนาญแล้ว อาจจะทำงานที่ไม่เป็นไปตามรูปแบบหรือมาตรฐานการทำงานที่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้ชิ้นงานออกมาไม่เสร็จสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปประเมินผล ประเมินวิธีการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า การทำงานเหล่านี้มีปัญหามีอุปสรรค อะไร ที่จะแนะนำหรือว่าจะเก็บไว้ในการปรับปรุงพัฒนางานในครั้งถัดไปหรือไม่ นะครับ เนาะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยบทที่1เนี่ยเป็นเรื่องของงานช่างกับการดำรงชีวิต มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอะเราไม่ต้องมาพูดอะไรกันเยอะแล้วนะครับเพราะนั้นครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องของงานช่างกับการดำรงชีวิตของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครูแค่เข้ามาเสริมในบางประเด็นนะครับเข้ามา ตีกรอบนะครับให้เราเข้าใจได้ตรงกันมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในบทนี้เนี่ยก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอของครูเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับให้นักเรียนกลับเข้าไปทำด้วย นะครับเนาะยังไงวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย